เออ ดูจีดูจีนี่เห็นไหม
เฮ้ยแล้วก็
อาจารย์บอกอาจารย์ไม่ไหวแล้ว
นี่ถ่ายดูน้องยืนดูอาจารย์
เอออาจารย์
แล้วดูจริงจังมากดูดิ
ใช่ดูดูน้องแบบน้องรอจริงจังเลยดู
ดูโคตรจริงจังอ่ะเออ
แต่จริงๆหมา
น้องหมาค่ะอ๋อโอเค
ได้อาจารย์
นี่เห็นไหม
ได้
ดูดู ดูอาจารย์
มันร้อน
ให้น้องเองกับมือ
เฮ้ยแล้วมีมีตัวเดียวอ๋ออีกตัวหนึ่งไม่ไม่ค่อยจะ
ดูนะ
จริงๆมันไม่ต้องทอดก็ได้ไม่ลืมไปเพราะหมามันกินได้
ได้ครับ
แอดหมีเป็นซัมซุงฮีโร่ครับ
จริงๆมันสุกอยู่แล้วแค่
ฮะ
แอดหมีเป็นซัมซุงฮีโร่
แบบ ถ้ามันอบมาแล้วมันนึ่งมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
นี่ไงเขาบอกมาคุณขวัญนะคือถึกเหรอคะ
อดทนแข็งแกร่งเหรอ
ซัมซุงฮีโร่หยอกหยอกครับ
หมายถึงสู้งานได้
เย่อาจารย์กินแล้วอาจารย์ไม่ได้ทานค่ะอาจารย์ให้น้องหมาค่ะ
ดูแหลมนี่ดูพี่แหลมนี่ดูพี่แหลมหั่นใหญ่
เดี๋ยวนะ ดูดูพี่แหลมก็หั่นเหมือนกันค่ะดูนะโอป้าเรา
หั่น
โอป้าหั่นใหญ่คือหั่นอะไรก่อนหั่นให้น้องหมาใช่ไหม
ใช่
มันไม่ร้อนเหรอนั่นน่ะ
ใช่ครับ
นี่ดู
ร้อนแต่มันมันหิวไง
ใช่น้องหิว มานี่ลูกมามาเร็วเข้ามาเข้ามา
โอ้ย
อืม
นั่งด้วยกันนี่แหละอย่าเพิ่งไป
ใช่ค่ะอาจารย์ไม่ได้ทานนะคะให้น้องหมาค่ะ
อุ้ยอุ้ยอืมลูกชิ้นเด้ง
ลูกชิ้นเด้งเออนี่ที่มาที่ไหนที่มาคือของลูกชิ้นเด้ง
เด้งร่วง มันยังไม่ตายยังไม่ตาย เอามาให้ฝั่งนี้
นี่นี่นี่
ใช่ค่ะอาจารย์มีเมตตาค่ะ
เนี่ยเนี่ย แม่คนซื้อบ้านใหม่ที่หนองจอกค่ะ
วันนี้ไม่มีคิวบรรยายแล้วนะคะ
ตัวนึงมันไม่กินเหรอแม่
คือโทรศัพท์หนูได้ขโมยแม่
หืม
โอเคโอเค
หิวมากหน้านี่เศร้ามาเลย
ใช่ค่ะอาจารย์อดให้ไม่ได้
เนี่ย
ถึงไหนกันแล้วคะ
แม่แม่หนูว่ายึดโทรศัพท์พี่
ยังไม่ไปไหนเลยค่ะ ยังไม่ไปไหนเลย คนพูดนี่ใครเอ่ย
ฮะ
คนพูดนี่ใครเอ่ย
คนพูดนี้ใครเอ่ย คนพูดนี้ใครเอ่ยอ๋อลมป้าข้างบ้านบอกงี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น ยึดช่องเข้ามาแล้วเพราะว่าเจ้าของช่องเขาแบบกว่าเขาจะอิ่มอ่ะ
แต่มันไม่กินอาจารย์ผมลองเอาไปให้แล้วมันไม่ทานให้มันไม่ทานมันไม่กิน มันอิ่มครับ
สงสารทำไมคะอาจารย์ให้แล้วค่ะเนี่ยเห็นไหมน้องกินอย่างอเด็ดอร่อย
เออมันไม่มีโอกาสได้กินอะไร
มันไม่มีโอกาส
ให้มันอิ่มท้องไปเลย
ใช่ค่ะน้องไม่ได้แบบมีโอกาสกินแบบนี้บ่อยๆ
หวานไหมไม่หวาน
พัดลมเป่าลูกชิ้นใช่ค่ะกลัวน้องหมาร้อน
เนี่ยไอ้ผ้าเนี่ยมันมันชอบมีเป็นขุย
หิวมากนะเนี่ย
อืม
เออดูน้องมองอย่างตั้งใจ
ตัวอื่นห่วงนอนอย่างเดียวเลย
อืมดู เอ็นดูน้อง <laughs> ใช่ค่ะต้องเป่าเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวน้องร้อน หมายถึงลูกชิ้นนะคะเพิ่งทอดมาใหม่ๆเลยเดี๋ยวน้องร้อน มาสวัสดีแม่กันด้วยค่
เชิญเลยนะ
คุณปลายฟ้ามาม่าหนูเมตตามากใช่ค่ะ ตังกุงของเราใจดี
จะมีร้านไหนให้ถุงละไหม สงสารเลย
นานๆทีมันจะได้กินมันไม่ได้กิน
ใช่
กิน
ให้มันกินไม่ลองมาไม่ลองมา
หมูกับเนื้อ
ดูน้องกินอย่างอร่อย
อ๋อ
จ๋า ดีขึ้นนะเมื่อกี้แบบ รืดออกไปหนึ่งที
<laughs>
<laughs> อุ้ยเขาได้ยินหมดเลยเหรอเอาคืนไป <laughs> ช่องเดี๋ยวเขารู้
เอ่อในในช่องมันคนดูเท่าไหร่
สะสี่ร้อย <laughs> อะไรนะ
เออเขาก็ได้ยินทั้งสี่ร้อยนะ
หนูหนีอยู่หนีอยู่ลงรถพอดี
อืม
อุ้ยร้อนว่ะ
เพิ่ง
ยังร้อนอยู่เหรออาจารย์
เพิ่งเข้ามาเมื่อคืนอาจารย์ขายทุเรียนได้พักผ่อนกี่โมงคะหมดเร็วค่ะเมื่อคืนนี้หมดเร็วมาก
ใช่สองชั่วโมงเอง
แบบ สองไลฟ์ตอนทุ่มหนึ่งเสร็จประมาณสามทุ่มค่ะก็ประมาณสองชั่วโมงก็หมดแล้ว
ไลฟ์สองชั่วโมง
ไม่ได้กินอ่ะ
ใช่
เอาพี่อิ่มเลยลูก
มีโอกาสได้กินกินให้อิ่ม
หนูกลัวด้วยเนี่ยหางตุ่มๆเลย
เห็นน้องกินแล้วนึกถึงไข่เจียว
น้องต้องรีบกิน
น้องมันกลัว
ตอนแย่งไข่เจียวกินโบโลน่า
เออนั่นน่ะสิไปแย่งกินทำไมก่อน
กลัวกลัวกลัวด้วยหิวด้วย
ใช่
กลัวแต่หิว
มันแซ่บเนาะแย่งม้ากินนะ
ก็คงรู้ว่าคนมานั่งกินตรงนี้แหละ
ใช่ครับ
แต่มาขอแล้วโดนไล่ไง
ใช่ เอาน้ำจิ้มไหมลูกเดี๋ยวเทให้
เอาแตงเก็บไว้ให้มันกินบ้าง
กลัวจะติดคอ
แม่ลืมไม่ปัดอ่ะ นู่นคุณแม่เขาซื้อผ้าเย็นให้
ขอบคุณครับ
ซื้อให้มันกินอีกไหม
อ่าน้องอิ่มแล้ว
มันจะไม่อิ่มนะสิ
อาจารย์อิ่มค่ะ อิ่มค่ะ คือคือคือน้องหมาพวกนี้
ใช่ค่ะน้องโชคดี
ไม่มีวันอิ่ม
แต่อีหมีอิ่มนะ
เหรอคะ
ถ้ามันจะเบอร์หน้าหนีเลยไม่กินใช่มันก็จะอิ่มถึงเวลามันก็จะไม่กินอย่างเงี้ย
โอ้โหที่บ้านนี่ไม่มีเบอร์หน้าเลย
ก็แสดงว่ายังไม่อิ่ม
ไม่กินตลอด
กินตลอด เอาน้ำอ้อยไหมน้ำอ้อย กินคาวต้องกินหวานนะ
ไม่งั้นจะ
อุ้ย
อุ๊ย
เราไม่รู้ว่ามันได้กินมามันไม่ได้กินมานานขนาดไหน
แสดงว่ามันไม่อิ่มเลย
สันดานไพ่
อุ๊ย
อ้าว
ดีแล้วดีดีแล้วดีแล้วอันนั้นเป็นหมาไม่ใช่สันดานหมา
แหลมแหลมเอาเงินให้เขาหน่อย
เอาไปเอาไหมเอาให้
เอาแบบไม่ต้องทอด
เออ
เอาแบบไม่ทอด
ซื้อมา
ไม่อันเนี้ยร้อยหนึ่งเลยครับ
เออซื้อมาร้อยหนึ่งก็ได้
ร้อยหนึ่งมันแถมสองไม้ครับ
เออซื้อมาร้อยหนึ่งแต่ไม่ต้องทอด
อ่า
ร้านแถวสาม
ไม่มีแต่คนจับจ้องมาที่เรา
ด้านหลังเป็นทะเลด้วยใช่ค่ะเป็นทะเล
มาไหมล่ะมาเลยไม่เจออาจารย์แล้ว
อืม
คุณจะได้อิ่มวันนี้ โอ้ถ้ากินหมดสองสี่ถ้วยนี้
แม่ไม่กินน้ำเหรอ
กินนู่น
อ่ะไม่
โชคดีของเรา
ซื้อมาใหม่เหรอ
ใช่หนู
เอาเอาบวยมาให้แม่กินดีกว่า
เปรี้ยวเกิน
ใช่ค่ะอาจารย์เมตตามาก มีครัวน้องไม่อิ่มใช่ค่ะไปซื้อมาเพิ่มแล้ว
น้ำลายหยดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกมองมือแม่กันอย่า
เอาแบบไม่ทอดแล้วรอบนี้
อันนี้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เออจริงตัวมันใหญ่แม่บ้านตัวเล็ก
ใช่ไม่ทอด
ถ้าตัวมันใหญ่มันยังไม่อิ่ม มีแค่นี้
อ่าน
ไม่เล่นค่ะ
ก็อาจารย์ไอ้ที่ตีอ่ะ
ไม่ได้เหรอคะน้ำ
เลี้ยงกินแล้วกิน
ไม่เล่นน้ำเหรอคะไม่ได้เล่นค่ะ
อาจารย์ อันนั้นก็ไม่กินอันนี้ก็ไม่กินก็ของชอบนะ
อยากเล่นอยู่ค่ะแต่เล่นไม่ได้
อืม
เป็นหมาช่างเลือก
อืมทำไมใครเลย
หาดกระทิงลายค่ะที่นี่คือหาดกระทิงลาย
คลิปออกมาก็ได้เพื่อเห็นหัวหนู
ยังไม่กลับค่ะตอนนี้อยู่ชลบุรีอยู่ที่หาดกระทิงลายนะคะ
อ๋อดูเลย
ใช่ค่ะคุณปลายฟ้าไม่กล้าลงเลยค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เดินไปอ่ะ มันมีแต่โคลนจริงๆ
แต่มันยังไม่ตายนะอาจารย์
ดูโอป้าของเรา โอป้ายิ้มหวาน
ป้า ไม่ไม่ไหวแล้ว
โอป้าบอกไม่ไหวแล้วร้อน
เดี๋ยวรอ
ใช่ค่ะอาจารย์กลับไม่ทันเลือกตั้งเลย
วันนี้มันแป้ละสบาย
สวัสดี
อ่าสวัสดีครับโอโอแหลม โอบแหลมโอป้าโอป้าแหลม
โอแหลม
อืม
โอแหลมเป็นคนหนึ่งไม่ใช่หรอ
พรุ่งนี้อาจารย์มีบรรยายที่โรงเรียนวัดหนองจอกค่ะ
นอจอ
ใช่มาไหมหนองจอก โอป้าอยู่นี่แล้วแล้วโอโปอยู่ไหนคะโอโปโอโปไปไหนไม่รู้อ๋อโอโปไปซื้อลูกชิ้นค่ะเดี๋ยวโอโปมา รอโอโปแป๊บหนึ่งพี่แหลมหล่อมากจ้า
อุ้ยโอ้
เฮ้ยดูดู
ย
ดู
แวะมาเที่ยวที่เกาะ
แวะมาเที่ยวเกาะลอยศรีราชาด้วยค่ะ
อืมเล่นเล่นอ่านเนี่ย
รับไม้ เราหยิบครับเราก็หยิบไม้
อาจจะเลือกอยู่เสียเวลาเลือก
เอออาจจะเลือกเลือก
อะไรอ่ะ
มีลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมู
ดีใจแหลมหายไข้แล้ว
ดีใจที่แหลมหายไข้แล้ว บรรยายกี่โมงเก้าโมงค่ะ พรุ่งนี้เก้าโมงนะคะบิ๊กคนตื่นธรรม
กลัวคน
แหลมคุงน่ารัก
มาแล้วมาแล้วถูกมาเล่น
โอ้ย
นู่นแหลมคุงไปนู่นแล้วค่ะแหลมคุง
โอ
นี้่
อ้าวชามมาทำไม
ลูกชิ้นของน้องมาแล้วค่ะ
ปวดลุกคักกูเลยเนี่ย
ลูกชิ้นแบบไม่ทอดนี่น้องนั่งรอจ้าดูสิ
นั่งรออี
น้องนั่งรอจ้านั่งรออีท นี่ค่ะ
อย่าบอกนะว่าต้องทอด
น้องกินแซบกินนัวด้วยกินแซบกินนัวเลยแหละ
หันมามองนุชทอดให้หนูหน่อย
นู่นค่ะ Oppo มาแล้ว ถามหา Oppo Oppo มาแล้วค่ะ Oppo
ไม่เขาเคี้ยว เขาเคี้ยวอยู่
นี่ Oppo
เปิดแล้วนะ อันล็อกลูกกุญแจ
แสดงว่าหิวจริงอ่ะ
อันล็อกกับล็อก
<laughs> ปลายฟ้า
เพิ่งไปนั่งเปียกเมื่อกี้ก็ไปนั่งอีกแล้ว
ไอโนหวัดดีครับปลายฟ้า
พี่แล้วพูดจะเหนื่อย
อ่ะแอดปัด
ทำไมไม่มีคนยิงของ Oppo เลยอ่ะเพราะ Oppo ไม่อยู่แล้ว
ไม่นั่งอ่ะพี่ตรงนี้ก็นั่งได้ หรือนั่งตรงนู้นก็ได้เห็นหน้าอาจารย์
อ่ะ
วันนี้อิ่มเลย
อ๋อเมื่อย
ไหว
<laughs> เมื่อย ใช่ไม่ได้กินหลายวันไม่ได้กินหลายวัน ใช่
จะตะกร้านี้นะจ๊ะ
ฉ่ำเลยนะ
ไม่พรุ่งนี้ก็มาเลยนี้อาจารย์
ทำไมไม่กินให้หมดล่ะคะ
เดี๋ยวไม่กินในรถไง อ๋อไม่พี่ก็กินก็ได้ได้หมดแหละ
ซื้อ โอ ยู วัน ซื้อ โอ ยู วัน ไปก่อนนะตอนนี้
แบตเท่าไหร่เลยพี่
กลัวคนจริงๆนะเนี่ย
สี่สิบกว่าเราเหลืออะไร
ใครเดินผ่าน
เฮ้ยสี่สิบเองเหรอ ชาร์จตั้งนานเนี่ยนะ
เท่าไหร่
ห้าสิบห้าได้อยู่เอาชาร์จไปก่อน
สวัสดีจ้าวีนาช่วยซื้อ โอยูวันด้วยนะโอ
<laughs> ขอน้ำด้วยนุชติดคอ
ยูวัน เดี๋ยวอาจารย์จะขายไอ้นี่แล้วนะขายหมอน
นี่ดู
พวงกุญแจ แล้วก็หมอนข้างกระโถน
Oppo ก็หล่ออยู่นะครับ <laughs> จะว่าบา
เมื่อกี้ก็สิบสอง
<laughs> ไปถึง Oppo ใช่ไหมไม่ใช่ Oppa ใช่ไหม
แทงสอง
Oppo Oppo <laughs>
แสดงว่าไม่ได้กินหลายวัน
ยี่สิบสี่ไม้
สี่ไม้โอ้โห
อ่า โชคดีมากใช่
ไม่รู้จักอิ่มเลย
น้องน่ารักมากมายืนรอตาแป้ว
ไม่มันก็กินไม่อิ่มหรอกมันก็ต้องแย่งกินกัน
ใช่ครับ
ก็ปกติเนี่ยเนี่ยถ้าจะอิ่มต้องแบบนี้เนี่ยแล้วมันได้กินทีละลูกสองลูกที่คนให้อ่ะ
ใช่
ไอ้สองตัวนั้นมันก็ไม่ได้กิน
อาจารย์มันรีบกินอย่างนี้มันมันจะอิ่มเหรออาจารย์
ถือว่ามันทำมันมาแล้วกัน
มันจะจุก
อืมเอาไปแล้ว
ไปไหนอะ ไปไหนล่ะเอาแค่ถามเฉยๆว่าอิ่มเหรอ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรพี่เออ แค่พี่ไม่พี่แค่ถามว่าแกจะอิ่มอ๋อเอาวะล่ะจะวัดปะล่ะ
เอาละ เมื่อกี้หมาวัดอันนี้วัดมัดวัดหมาแล้ว
<laughs> วัดมา
มันระแวง
เราแว
<laughs> อ๋อระแวง
เทไปเลยไหมคะ
นี่เสียงตกแก็บไหมนะ
เกรงใจอ๋อเกรงใจ ค่อยๆกินดิเดี๋ยวลมขึ้นไอ้หนู
เริ่มช้า
<laughs> กินไปแล้วมันรีบกินมันลมมันจะเข้า
เริ่มช้าละเริ่มช้าละ
เริ่มช้าเริ่มช้า
เริ่มช้าละ
เริ่ม
เริ่มช้าแสดงว่าเหมือนเราเวลาไปกินบุฟเฟ่ต์นะ
<laughs> พอก็พอได้พอพอ
<laughs> เดี๋ยวมันก็จะไปเรียกเพื่อนมันมาแล้ว
นู่นอยู่ตรงนู้น
ตัวนั้นหลับไม่รู้เรื่องเลย พวกนั้นหลับไม่รู้เรื่อง
น้องคงหิวมากใช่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 ขอบคุณมากครับสำหรับการสั่งซื้อนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะฮะ
เริ่ม แม่โมไอพี่มนเอาเอาน้ำขวดนั้นน่ะเดี๋ยวเหลือไว้ด้วยนะ หน่อยหนึ่งเอาไว้เทใส่เนี่ยเวลาลูกชิ้นหมดมันจะได้กินนะ
เราจะได้ กลัวเสียง <laughs> กลัวเสียงปัด
ขวดอ่ะพี่เห็นขวดตรงเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
เออผมอาจจะดุอะไรเงี้ยไม่ดุนะผม รักสัตว์
สโลแล้ว
<laughs> รักแมวรักหมารักซากุระไม่ใช่แล้ว
เริ่มคลายออกแล้ว มีอาการอิ่ม
เอาไปให้เอาไปให้พวกนู้นเลยค่ะ
เริ่มอิ่มแล้วเริ่มอิ่มแล้ว
ดูสโลนี่ละ
แต่ตัวแต่ตัวนู้นไม่กินนะไม่ไหวเหมือนแบบป่วยอะนอนซมตรงนั้นอะ ติดคอแล้ว เริ่มเริ่มไม่ค่อยลื่นไหลแล้วนะ <laughs> คนคน คนส่วนเริ่มติดคอแล้ว
เอาไปวางให้ทางโน้นไหมอ่ะ ขอยาง เดี๋ยวไปอ้วกนะเดี๋ยวของ
นี่ลองให้ตัวนี้กินดูก็ได้เมื่อกี้ให้อะไรมันกินอ่ะ
<laughs> ครับ ให้ลูกชิ้นเนื้อครับไปลูกหนึ่งไม่กิน
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
รักหรือรัก
รอน้ำเอาน้ำใส่ถุงเนี่ยพี่อันนั้นอันนี้ให้น้ำ
ยังมันยังจะกินอยู่นะให้มันกินไปก่อนใช่ รอมันไม่กินแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปไว้
อืม
เนี่ยเดี๋ยวน้ำมาเทใส่
แล้วคุณแม่ยืนอยู่เขาเขาระแวงไม่ไม่ไม่เกี่ยว
ไปเดินริมทะเล ไปสิไป
ไม่ว่า
โอ้โหพาหนู
หน้าพี่เหมือนโมเสสอะ ขอกระขอไม้เท้าด้วย
อ่าโมเสสไม่ได้เอาโมซาร์ทก่อนแล้วกัน
โอ้ยเล่นเพลงเลยนะ
เดี๋ยวกล่อมให้
ไม่เริ่มเลือกละเริ่มเลือก
อันเดียวกับที่อาจารย์ฉีดไหมครับ
น้ำน้ำเปล่าไม่มีเหรอ
ใช่ใช่ใช่ที่ร้านเดียวกันนี่แหละแต่ว่าอันนั้นมันทอดไงมันเสียเวลาอันนี้เป็นสด
มีป่ะ เอาน้ำมาหน่อยเลย
อันนี้เป็นแบบไม่ได้ทอดมา อันนี้เป็นแบบไม่ได้ทอดมา ใช่
น้องซื้อน้ำฝาขวดเลย
ไหมเขาระแวงคน
น้องซื้อน้ำให้ฝาขวดเลย เอาน้ำไม่เย็นนะ น้ำไม่เย็น
ใช่อิ่มท้องเนี่ย
ให้หมา
ไม่รู้ว่าวัน จะได้กินอีกทีตอนไหนนะ
ให้หมาไปเลยเข้า
แต่น้องก็อยู่แถวๆนี้แหละอาจจะกินจาก พี่ๆที่ ที่เขามาเที่ยวแถวนี้อะไรเงี้ย
น่าสงสารกินจนหมดอ่ะ
อืม
สุดยอด
สุดยอดเลย ก็คือกินครั้งนี้ก็อยู่ได้ประมาณเจ็ดวัน อาจารย์ต้องต้องฉีด
เดี๋ยวต้องไปต้องไปแล้วนะห้าห้าโมง
ใช่
สักห้าโมงไปได้แล้วเดี๋ยว
ไม่มีอะไรแล้ว
ตอนนี้จะห้าโมงแล้วอีกห้านาทีครับ
ไปได้เลยป่ะ
ไป
เดี๋ยวให้
รอใคร
ใบเตยไปซื้อน้ำให้หนึ่ง
อ๋อ
อันนี้อันนี้คือเคี้ยวแบบเกรงใจ ไม่ได้เคี้ยวเพราะหิวแล้ว
กลัวโดนปรับ
<laughs> เดี๋ยวชั่งกิโล
กลัวโดนปรับไง
ขีดละห้าร้อย
กลัวโดนปรับไงกลัวโดนปรับ โอ้โหตอนแรกร้อนก็ไม่สนเลยอ่ะ
นี่เหมือนจะลูกใหญ่แล้วใช่ไหม
เห็นแล้วนึกถึงตัวเองตอนกินบุฟเฟ่ต์ อุ้ย
โอ้ยฝน
ทำไมอ่ะ
ไอ้ที่มันเคี้ยวก็ไม่ได้อยู่ฝั่งที่ถูกซะด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันนี่ก่อน
เป็นไรไหมเนี่ย
ล้างมือ
เหรอ
เออ
แต่
ฝนเป็นไรเปล่า ไม่ไม่ไม่ป้ายเป็นแล้วดู
เป็นหัว
เอาได้ไงได้ไงเทสิ
เดี๋ยวเทให้หมากินอ่ะ แต่มันจะกินหรือเปล่าหมา
ลองเทไว้ไม่เป็นไรครับอาจารย์
คนแต่นั้นคนมีเมตตาใช่ผมว่าก็คงให้บ้างแหละมีมีพี่ๆให้บ้างแหละใจดีใจดีพี่ๆเขาใจดีน่ารัก อ้าว
อ้าว
อ๋อเดินวนรอบนึงก่อนเดินวนเป็นพิธีรอบนึงก่อนให้ย่อยให้ย่อย
ให้ย่อย ให้ย่อยก่อน
เฮ้ยยังจะกินเหรอน้ำนี่น้ำน้ำ
จะลมหมออาจจะลมจะลม
หมดเลยทำไมหมดเร็วจังอ่ะเขาหิวเหรอคะ
ไปเลย
เขาหิวไม่เอาน้ำด้วย
มา
อาจารย์ซื้อกี่สองสองร้อยเหรอคะ
สองร้อย
อาจารย์ทำไมไปเลยอ่ะ <laughs> ทำไมมันทิ้งเราเลย
เขากินคนเดียวของเขาอะ
ไม่เขาเดินไปหาจุดใหม่นั่นไง
เดี๋ยว
<laughs> ได้เลยกินได้ อ้าว
ทำเป็นอาชีพดีหว่า
ไม่กินแล้วก็ไม่ก็ ตอนแรกจะไปกินในรถพี่กินก็กินไปเลยไม่เป็นไร
เป็นมิจฉาชีพนี่หว่ามาเดินไปตรงนั้นต่อ
อืม
นู่นค่ะขวามือค่ะ
มานี่มาพี่เดี๋ยวผมทิ้งเองขอบคุณมากพี่ ไหน จะถังขยะ <laughs> หน้าตีว่ะ
เราอะไม่ทันอ่ะ
ถังขยะก็อยู่นี่เรียงมาชี้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เดินไปหาทางอื่นใช่อย่างนี้แหละน้องไม่เป็นไรเราเราให้ทานไปแล้วนะให้ให้น้องไปแล้ว
ตูดเปียกอะ นั่งที่เดียวพี่หมีเลยอะ
อืม ไปทุกคนเตรียมตัวกลับ เตรียมตัวกลับเตรียมตัวกลับ
แจรถอยู่กับพี่หมี
ไม่อยู่
ได้
อ่ะอยู่กับเรา อ่ะพี่
ต้องหากุญแจไอ้ต้องหาไอ้พวงกุญแจหน่อยวะเอารถเอารถของไอ้เอาพวงกุญแจอาจารย์นี่แหละมาใส่
ทำไมอ่ะ ไอ้พวงกุญแจอันนั้นไงที่ไปวัดวัดอ่ะ
เออ
ที่อาจารย์แจกอ่ะ
เดี๋ยวไปแล้วนะเดี๋ยวลงแล้วนะทุกคนเดี๋ยวลงแล้ว
แม่มนไปไหนคะ
แม่มนน่าจะไปอยู่ที่รถแล้วมั้ง
ไหนขอออกออกกล้องซีโอหน่อยสิกล้องหน้าสิ
กล้องหลังก็แจ่มพี่
หรอ
เนี่ย
ไหนขอดูอุ้ยสวยว่า
<laughs>
ป่าใช้ฟิลเตอร์ใช่ไหม
ก็ใช้อาจารย์ไงได้สว่างเมื่อกี้มันมืด
อุ้ย มันหลอกไปอ่ะไหนขอหันอีกทีนึง ป๊าด
อืม <laughs>
อุ้ย
อะไรของเจ๊เขาวะ
อุ้ยขอบคุณค่ะคุณคอมโอ้ยขอบคุณค่ะ
ปวดหัวหน้าปวดหัว ผมปิดเลยนะครับอาจารย์ ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ หน้าปวดหัวกับเจ๊เมื่อกี้หน้าปวดหัว เออโอเคบ๊ายบายครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย